สวัสดีค่ะ แม่ป้าพาทำพากินก็มาอีกแล้วเด้อค่ะ มื้อนี้แม่ป้าได้เมนูลาบปลาค่ะ ลาบปลาลาบเองเด้อค่ะ แล้วก็มีผัก ผักลวกผักกาดจ้อนค่ะ แล้วก็มะเขือเปราะค่ะ ก็มีต้มมันนำหน่อยหน่อยหนึ่งเด้อค่ะ มามาค่ะ มากินข้าวนำกันพี่น้อง กินกับข้าวเหนียวคือเก่าค่ะ ลาบปลาอัน เขาเอิ้นว่าปลาอิหยังเกาะล่ะ ปลาอัน อยู่ทางบ้านเขาเอิ้นปลานกเขาค่ะพี่น้อง ปลามีเกล็ด ยุบบ่ค่อยได้ แบบคั่วเด้อค่ะ แบบสุกแล้ว น้ำซุปนี่ก็สิเป็นน้ำซุปหัวปลาซื่อๆค่ะ คำเข้า นี่ค่ะพี่น้อง ใส่ข่านำ แซ่บ ลาบปลานี่ก็สิเป็นอาหารบ้านๆเฮาเด้อค่ะ ลาบปลา มีผักแล้วก็ต้มปลาค่ะ น้ำต้มนี่ก็ ปลานี่มันจะออกรสชาติขมๆเนาะค่ะเนาะ เอาขมๆ เอาส้ม เอาบักขาม ส้มบักขามใส่นำค่ะ แซ่บ มะเขือเปราะค่ะ ยังอ่อนๆอยู่ มาเด้อค่ะพี่น้องมากินข้าวนำกันค่ะ ข้าวเช้ากับข้าวเที่ยงอยู่นำกันค่ะพี่น้อง กว่าจะลงคลิปแล้วก็ประมาณเกือบค่ำพู้นล่ะค่ะ แซ่บแซ่บพี่น้องเฮ็ดเองแซ่บเองคือเก่าค่ะ แซ่บหลาย <laughs> เกลือเปาะ ร้อน อากาศร้อนค่ะพี่น้อง ผักกระจอนลวกค่ะ ค่ะ มื้อนี้ก็อิ่มแล้วเด้อค่ะ ลาบปลากับผัก แล้วก็ต้มปลากับข้าวเหนียวค่ะ คลิปนี้ก็พอส่ำนี้เนาะค่ะพี่น้อง ลาไปก่อนค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่ป้าพาทำพากินแหน่เด้อค่ะ ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ